สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ในเรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะครับ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ ซึ่งทำหน้าที่ในการรับข้อมูล ประมวลผลข้อมูล และแสดงผลข้อมูล คอมพิวเตอร์จะประมวลผลข้อมูลได้ต้องอาศัยซอฟต์แวร์และผู้ใช้หรือ Peopleware ทำหน้าที่ในการควบคุมฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และข้อมูล รวมกันทั้งหมดแล้วจึงเป็นองค์ประกอบในการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์ครับ ฮาร์ดแวร์หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 3 หน่วยคือ 1. หน่วยส่งข้อมูล Input เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ เป็นต้น 2. หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit เช่น CPU 3. หน่วยแสดงผล Output เช่น จอภาพ เครื่องพิมพ์ เป็นต้น ผู้ใช้หรือ Peopleware หมายถึงผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ เป็นผู้ทำหน้าที่สั่งงานคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูล สั่งให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลข้อมูลที่ต้องการ และแสดงผลข้อมูลที่ต้องการผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ซอฟต์แวร์หมายถึง โปรแกรมซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์จะไม่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมมีด้วยกัน 2 แบบคือ ระบบปฏิบัติการและโปรแกรมประยุกต์ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นโปรแกรมประมวลคำ โปรแกรมกราฟิก โปรแกรมนำเสนอ เป็นต้น ระบบปฏิบัติการคือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่อง คอยจัดระบบต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น Windows Mac OS Linux Android เป็นต้น โปรแกรมประมวลคำ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอกสาร จัดรูปแบบข้อความเพื่อทำรายงานและอื่นๆ เช่น โปรแกรม Microsoft Word Notepad เป็นต้น โปรแกรมกราฟิก เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพตกแต่งรูปภาพ เพื่อนำเสนอในโอกาสต่างๆ เช่น โปรแกรม Paint Paint 3D Photoshop เป็นต้น โปรแกรมนำเสนอ เป็นโปรแกรมสำหรับจัดข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการนำเสนอข้อมูล เช่น PowerPoint Prezi เป็นต้น ซอฟต์แวร์นั้นเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์และเครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนั้นมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ผู้พัฒนาจึงพัฒนาโปรแกรมต่างๆ เพื่อการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ง่ายและมีจุดประสงค์ในการใช้งานที่ชัดเจน